ชอบขึ้นอยู่ ที่ชื้นครับผมนู่นข้างหน้าเต็มเลยสิฮะ นี่ครับผมป่าไลเคนฮะ เพียบ นี่นะ FC ธรรมชาติของเราบรรยากาศน่าพิศวงครับผม นี่เป็นต้นเฟิร์นนะฮะก็ลุงเคยมาทำคลิปแล้วครับผมก็เห็นมี FC สนใจก็ทำให้ดูใหม่ให้ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าได้ความรู้นะ FC คลิปนี้ถ้าคนดูดีๆนะฮะ ศึกษาธรรมชาติรากไม้ว่ามันอยู่มากี่กัปกี่กัลป์ไหม FC จนว่าก้อนหินหุ้มหมดนะครับผมประมาณนั้นฮะ นี่ฮะ หนองแม่นาป่าสวยด้วยภูเขาลำเข็บเข้าไหลผ่านย่านวิถี สายน้ำใสไหลเย็นเห็นตาปีเพิ่มทวีไหลแรงเมื่อฝนมา FC ก็เป็นอย่างนี้ครับผมสบายใจใจรักก็ทำไป FC ทำมาเดือดร้อนใครทำไปเลยฮะนี่ให้แต่คลิปนี้ให้ดูไลเคน สวยๆครับผมโอ้โหสุดยอดนะทีนะ ฮะไลเคนมาศึกษาดูได้ครับผม นี่ครับผม เป็นของธรรมชาติ ที่นี่เยอะฮะ นี่ถ้าคนชอบศึกษาไลเคนก็มาได้ที่นี่ครับบ้านของแม่นาแก่งสองไอ้แก่งมาจันฮะนี่ไลเคนเราเยอะแต่ว่าคนสายธรรมชาติก็ชอบดูนะฮะ FC ชอบถ่ายรูปถ่ายอะไรครับผมลุงเองก็ยังชอบครับผมเพราะลุงสายธรรมชาติอยู่แล้ว สุดยอดนะฮะ มีอะไรมาก FC ก็เหมือนว่าจะต่อจากคลิปที่แล้วก็ว่าได้นะ FC ฮะ ก็เคยมาทำคลิปแต่ไม่ละเอียดขนาดนี้ฮะไลเคนไม่ได้ถ่ายเยอะปานนี้ เน้นทั้งรากไม้ฮะเห็นรากไม้ไหมฮะ ดูครับผมลองคิดจินตนาการดูมันเหมือนอะไรครับผม จับให้ดูนานเลยนะฮะ เหมือนอะไรนะฮะตอนนี้หลายหลายร้อยปีนะถ้าเป็นอย่างนี้ได้อะ พิสดารเป็นตำนานหนองแม่นาทั้งเขาปู่เขาย่าเขาค้อก็สุดสวยคนโบราณช่างสร้างและช่างสรรแปลกจริงหนาคือหอยที่ค้นหายบ้านหนองแม่นาครับผมขอบพระคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ให้ดูไลเคนครับผม